เจ๊เปรี้ยวกับนอตตี้นะคะจะไปหาของขวัญให้บ่าวอาม
วันเกิดบ่าวอามทั้งทีต้องจัดใหญ่หรือว่า
อะไรล่ะ
บ้านหลังนี้ให้บ่าวอามดี
เราจะไปเบิกเงินก่อนนะคะทุกคนตอนนี้เจ๊เปรี้ยวก็ได้เบิกเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
หรือว่าแม่งจะแอบเซอร์ไพรส์วะแต่วันนี้มันไม่ใช่วันเกิดนี่หว่ามันพรุ่งนี้เรา จะไม่ตื่นเต้น ก็วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของผมนะครับซึ่งผมเนี่ยตั้งแต่เกิดมานะครับไม่เคยซื้ออะไรให้พ่อกับแม่เลยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาซื้อให้แกบ้างนะครับ
ทำไมหรอดีใจโพดนี่
ไม่เคยซื้ออะไรให้พ่อกับแม่เลยไงก็ซื้อให้เนี่ย
เออแค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วเป็นคนดีแม่ก็ดีใจแล้วลูก
เออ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 
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเจ๊เปรี้ยวนะคะทุกคนในไม่ต้องแปลกใจนะคะวันนี้เจ๊เปรี้ยวมาเปิดคลิปคนเดียววันนี้เจ๊เปรี้ยวกับนอตตี้นะคะจะไปหาของขวัญให้บ่าวอามเพราะว่าวันที่ ยี่สิบสี่ นี้จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของบ่าวอามเจ๊เปรี้ยวจะจัดชุดใหญ่ไว้ให้บ่าวอามแล้วไปไปดูกันว่าของขวัญชิ้นนี้มันคืออะไรแล้วบ่าวอามจะชอบหรือไม่ชอบไปดูอีกทีนะคะทุกคนไป เฮ้ยนอตตี้
ครับ
เราจะเอาอะไรให้บ่าวอามดีวะ
พี่จะวางแผนยังไงอะ
ตอนนี้เจ๊เปรี้ยวก็ยังไม่รู้เลยว่าจะซื้ออะไรให้บ่าวอามดีจะเป็นของกินหรือว่าเป็นอะไรดีวะบ่าวอามชอบอะไรดีวะ
วันเกิดบ่าวอามทั้งทีต้องจัดใหญ่
เอาแบบใหญ่ๆเหรอเจ๊เปรี้ยวเอารถมันไปขายซื้อรถให้มันคืนไหมวะเอาแบบคันใหญ่กว่าเก่าอะ
ดีนะพี่
งั้นเราไปซื้อรถกันเถอะปะเราไปหาดูรถกันดีกว่าว่าจะเอารุ่นไหนยี่ห้อไหนอะไรประมาณเนี้ย
หรือว่า
อะไรล่ะ
บ้านหลังนี้ให้บ่าวอามดี
โอ้เงินเจ๊เปรี้ยวไม่มี แรกเลยเราก็ต้องไปเบิกเงินนะคะเราไม่มีเงินมาสักบาทเราจะไปเบิกเงินก่อนนะคะทุกคนตอนนี้เจ๊เปรี้ยวก็ได้เบิกเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนไปไปที่ร้านรถกันเลยไปดูรถกันงานวันเกิดเจ๊เปรี้ยวมันก็ซื้อแค่เค้กปอนด์เดียวมาให้แล้วงานวันเกิดมันเราต้องแบบของชิ้นใหญ่ให้มันอ่ะเออมันคุ้มไหมเนี่ยทุกคนเจ๊เปรี้ยวคุ้มไหมเนี่ยแม่งดูดิบันไดกี่ขั้นเนี่ยแล้วต้องเจ๊เปรี้ยวต้องขึ้นไปโอ้โหบามึงดูไว้นะว่าเมียคนเนี้ยแสนที่จะลำบากขนาดไหนอะว่าหาของขวัญให้มึงเนี่ยดูดิแล้วเจ๊เปรี้ยวเป็นหอบด้วยนะทุกคนคลิปล่าสุดมันก็เอาซะเจ๊เปรี้ยวปวดขาสองวันคลิปนี้จะปวดขาอีกเหรอวะ โหโคตรไกลเลยทุกคนและอีกหนึ่งโลจะถึงร้านรถโอ้ยโคตรเหนื่อยเลยค่ะทุกคนดูเราต้องเดินไปเจ๊เปรี้ยวปวดข้อเท้าวันนั้นไม่หายเลยเนี่ยก็ต้องมาเดินอีกโอ้โหทุกคนระหว่างทางไปซื้อรถนะคะทุกคนฝนได้ตกลงแล้วโอ้โหเฮ้ยเห็นแล้วทุกคนโอ้ทุกคนดูบรรยากาศดิมากับฝนจริงๆเลยนะคะทุกคนและตอนนี้เจ๊เปรี้ยวก็ถึงศูนย์รถที่เจ๊เปรี้ยวได้คุยกับเซลล์ไว้แล้วนะคะทุกคนเราเข้าเข้าไปดูข้างในเลยเจ๊เปรี้ยวเหนื่อยมาก เจ๊เปรี้ยวจะเลือกรุ่นไหนให้บ่าวอามทายมาสิคันไหนดีวะคันนี้ดีไหมคันนี้เราก็เพิ่งขายไปเนาะหรือจะเป็นคันนี้ดีวะทุกคนคันนี้บ่าวอามน่าจะชอบมากเลยนะทุกคนเพราะมันเป็นรถแบบคันใหญ่แล้วเป็นรถในฝันของมันอะมันฝันที่อยากได้อะวันนี้เจ๊เปรี้ยวจะสานฝันให้มันเอง แต่ไม่ได้บอกมันนะคะทุกคนว่าจะมาซื้อรถให้มันเราเราไปดูกันว่าหน้าบ่าวอามมันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเจ๊เปรี้ยวมาทำเรื่องรับรถคันนี้ไปเลยค่ะทุกคนมาเป็นไงไรบ่าวอามเจอสะพายคันนี้ร้องแน่ไปค่ะทุกคนเราจะกลับบ้านไปรอรับรถคันนี้เดี๋ยวพี่เขาจะเอาไปส่งที่บ้านเรานะคะทุกคน เฮ้ยตอนนี้เจ๊เปรี้ยวก็อยู่คนเดียวนะคะทุกคนบ่าวอามก็ไม่อยู่บ้านไม่รู้มันเอารถไปไหนน่าจะไปหาเพื่อนเพราะว่าเห็นว่าจะไปหาเพื่อนมาทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยจัดงานวันเกิดมาหรือเปล่าแล้วตอนนี้มันก็ยังไม่รู้ตัวว่าเจ๊เปรี้ยวเนี่ยซื้อรถเป็นของขวัญให้มันนะคะทุกคนส่วนพี่เซลเขาก็จะมาส่งประมาณบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นหรือเปล่าที่คุยกันนะถ้าจำไม่ผิดเจ๊เปรี้ยวได้ยินเสียงรถบ่าวอามมาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเจ๊เปรี้ยวจะไปถามว่าไปไหนมานะคะทุกคน เนี่ยได้ยินเสียงมาแล้วไปดูสิ สงสัยจะไปรับลูกมาด้วย
ถ่ายอะไรเนี่ย
อะไร
ฮะ
ไม่ได้ถ่ายอะไรหรอก
เจ๊เปรี้ยวมันถ่ายอะไรของมันวะ มันแปลกๆนะเนี่ยเฮ้ยหรือว่าแม่งจะเซอร์ไพรส์วะ แต่ก็ไม่น่ามีไม่ใช่หรอเจ๊เปรี้ยว เจ๊เปรี้ยว ถ่ายคลิปอะไรวะ ถ่ายคลิปน้องอีออนอะไรวะผมว่ามันมันมันต้องมีแน่ๆเลยวะ หรือว่าแม่งจะแอบเซอร์ไพรส์วะแต่วันนี้มันไม่ใช่วันเกิดนี่หว่ามันพรุ่งนี้คิดมากนะ แต่ของขวัญได้ชิ้นใหญ่แน่ๆเลยว่ะ หรือว่าแม่งแอบเซอร์ไพรส์จริงวะ โอ้โห what the fuck เชี่ย เฮีย กดเงินมาเยอะจังวะหรือว่าแม่งแอบซื้อรถให้จริงๆวะเราอย่าเราอย่าเพิ่งรู้ทันมันดีกว่าแกล้งไม่รู้ดีกว่าวะว่ามันต้องซื้อรถให้แน่ๆเลยเพราะว่าเงินแม่งเป็นปึกพรุ่งนี้เจ๊เปรี้ยวจะซื้อรถให้บ่าวอามหรือเปล่าวะ ซื้อรถให้กูแน่ๆเลยเฮีย เฮ้ยเฮ้ย เก็บเก็บตรงใหม่ โอเค เรา จะไม่ตื่นเต้น เอ่อพี่ครับอันนี้มาส่งรถใครอะพี่
มาส่งให้คุณยูทูบเบอร์ครับ
พี่ผมไม่ได้สั่งนะพี่
สีถูกไหม เอาเรามาผิดบ้านนะ
พี่มีบ้านหรือเปล่าครับเฮ้ยเจ๊เปรี้ยวมึงสั่งรถเหรอวะ
เขาบอก
สั่งรถเหรอ
ช่องส้มๆอ่ะ
ห้องส้มๆสั่งรถเหรอ
ไม่ใช่ จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อล่ะไม่มี
อะไรเนี่ยแล้วใครสั่งอ่ะพี่เฮ้ยพี่ผมไม่มีตังค์จ่ายนะพี่
เขาจ่ายตังค์แล้วเอาลงเลยลงเลย
อ๋อจ่ายตังค์แล้ว เฮ้ย อย่าบอกนะว่าซื้อให้ซื้อให้ไหมเนี่ยเฮ้ย X-Max โคตรเท่โหทุกคนดูดิครับเฮ้ยโอ้ my god โอ้ my god อันนี้สดหรือดาวเนี่ยพี่คันนี้เนี่ย
ดาวพี่
ดาวอ้าวชิบหายละแล้วแม่งผมนึกว่าจะซื้อสด หานี่กูอีกแล้วเจ๊เปรี้ยวโถใช่เหรอพี่คันนี้เนี่ยนะ
ถูกต้องครับคันนี้เลยครับ
สรุปรถชื่อใครพี่
ชื่อน้องผู้หญิง <laughs> ชื่ออะไร
อ๋อแอบซื้อรถให้เหรอ
อะไร
เฮ้ยขอบคุณนะที่รัก
เรายิ้มอยู่ นี่มันอะไรกัน
เราจะเป็นหนี้ไปด้วยกัน
เจ๊เปรี้ยวซื้อให้ผมไหมหรือว่าทุกคน เฮ้ย เอ็กแม็ก รถในฝันผมเลยเนี่ยทุกคนผมอยากได้มานานแล้วหืมโอ้ my god โอ้โหดูดิเฮ้ยซื้อให้จริงดิเจ๊เปรี้ยวแม่งอย่าบอกเขายกกลับวันพรุ่งนี้นะไม่เอานะโคตรเท่ motherfuck เฮ้ยของจริงว่ะแม่งพรุ่งนี้วันเกิดซะด้วยดิโหแม่งมาก่อนได้ไงวะเนี่ยแล้วคนอื่นจะซื้ออะไรให้ผมมาทุกคนแม่งรู้สึกคาดหวังว่ะเจ๊เปรี้ยวแม่งเปิดหัวมาโคตรตึงอะทั้งๆยังไม่ถึงวันเกิดเลยโอ้ยแม่งจัดขอบคุณเจ๊เปรี้ยวงามๆแล้วต้องกราบงามๆสักครั้งละมั้งก็วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของผมนะครับซึ่งผมเนี่ยตั้งแต่เกิดมานะครับไม่เคยซื้ออะไรให้พ่อกับแม่เลยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาซื้อให้แกบ้างนะครับซึ่งผมเนี่ยเตรียมมาสองอย่างนะครับคือสิ่งนี้ กับสิ่งนี้นะครับอันนี้คือพ่อผมเนี่ยอยากได้นะครับทุกคนผมจัดมาแล้วแล้วก็อันนี้โอเคเดี๋ยวผมใส่ไว้นี้ดีกว่าวะถือไปเดี๋ยวเห็นนะครับ หลับตายังวะหลับตาดีหลับตาโอเคตอนนี้คือพ่อผมน่าจะเหลี่ยมนะครับทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปเซอร์ไพรส์เลยดีกว่านะครับไม่เสียการเสียเวลานะครับทุกคนมาตามมาเลยนะครับอ่ะ ของของวันเกิดซื้อให้อันนี้ของพ่อ สวานแบท
อะไรเนี่ย
สวานแบทยกเซตที่พ่ออยากได้อันนี้ ของแม่
ดีดีดี
ของแม่เป็นรองเท้า อันนี้ซื้อรองเท้าให้แม่
เอ๊ะเช้าน้ำเช้างามเนาะ
เอออ่ะ อันนี้ให้แม่อันนี้ อันนี้ให้พ่ออ่ะลองใส่ดูดูหน่อยจะใส่ได้นะเอาไว้ออกงานไงเห็นเสี้ยนนะครับทุกคน
อื
อืมพอดีเลยเออ
มเนาะ
ใส่ได้ไหม
เออใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
อ่ะแล้วอีกหนึ่งอย่างคนละสองพัน
เอาดีดีดีเจริญเจริญเจริญ
เอาไว้เอาไว้กิน
เจริญรุ่งเรืองนะลูก
เจริญเจริญ
สาธุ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 
เจริญเจริญ
ตึงเว้ย
โอ้ยแบบว่าโอ้ยได้กอดแม่ทีแรกเลยโอ้ยได้กอดตะวันเด็กเนาะ
อืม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 เจริญเจริญ
เป็นคนดีนะลูก
รวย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  ที่ร้องทำไมหรอดีใจโพดนี่
ไม่เคยซื้ออะไรพ่อกับแม่เลยไงก็ซื้อให้นะ
เออแค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วเป็นคนดีแม่ก็ดีใจแล้วลูก
เออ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 พอหยุดร้องซะ ถือว่าดีแหละครั้งแรกในชีวิต
ดีลูกโอ้
ที่ได้ของจากอาบ
ไป ดีนะลูก อ่ะ
อำรู้ว่าเคยทำอะไรให้พ่อแม่เสียใจอยู่ครั้งหนึ่งอะอำก็อยากไม่
เริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่ป่วยนะลูก เออแค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วลูก
อืมอืมเอาแมงลองเลยเฮ้ย
เป็นคนดีละ ไม่เคยกอดแม่เนาะเคยกอดแต่ตอนเป็นเด็กเนาะ
น้องเนมอยากให้มากกูนี่แหละแต่เดี๋ยวนี้อำโดนหักภาษีเยอะไง
เออแค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วอาเป็นคนดีแม่ก็ดีใจแล้วลูกแม่ไม่อยากได้อะไรมากแล้ว
อำก็ขอโทษแม่นะที่ชอบด่าตะโคกเนี่ยอำก็ไม่รู้
เออดีแล้วลูก
มันอำโมโห
จ้ะ
ก็ด่าไงก็อยากให้แม่ยกโทษให้แต่ อำจะบวชให้นะสัญญาแล้วนะ
อืม
แม่ต้องอยู่ล้อมบวชให้นะ
อืม อาเป็นคนดีแม่ก็ดีใจแล้วลูก รักครอบครัวสร้างครอบครัวได้ขนาดนี้แม่ก็ดีใจแล้วลูกแม่ไม่อยากได้อะไรแล้วให้อาเป็นคนดีก็พอลูก
ก็มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกนะครับคือ ผมว่าจะไม่ร้องแล้วนะคือมัน ไม่เคยทำอะไรแบบนี้คือผมพูดไม่ดีกับพ่อแม่ไปเยอะไงมันคือเรื่องจริงนี่คือพูดออกเลยนี่คือมาขอขมาพ่อกับแม่นะเดี๋ยวก็รอดูว่าผมจะบวชให้ด้วยนะแต่ผมขอเก็บตังค์ก่อนเป็นครั้งแรกจริงๆนะทุกคนโอเคเดี๋ยวรอเพื่อนๆมานะครับทุกคนตอนนี้เขาออกไปข้างนอกนะประธานกับเลขาแล้วก็น้องเบคิมแล้วคนอื่นนะเราเจอกันอีกทีนึงนะครับผม Welcome to วันเกิดบ่าวอามตอกสดนะครับทุกคนอ้าววันนี้มาเปิดคลิปช้าหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งไปเตรียมงานมาเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูสนามมวยก่อนนะครับว่าวันนี้ผมอ่ะจะจัดมวยทะเลด้วยนะครับมาดูสนามที่ว่าจะเป็นยังไงผมบอกแค่นั้นเลยว่าโคตรตึงเดี๋ยวเราว่าไปดูสนามกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับทุกคน Let's go ลุย เอาแล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงสนามมวยแล้วนะครับเพื่อนๆด้านหลังผมเนี่ยคือสนามมวยนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างมาตามมา นี่เลย นี่นะครับนี่คือสนามมวยของบ่าวอามนะครับทุกคนตอนนี้ก็สภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมได้ test มาแล้วนะครับกับเพื่อนผมผมกับเพื่อนเนี่ยทำกันสองคนนะครับโดยนอตตี้ก็มาช่วยนะครับแต่นอตตี้แม่งนั่งบนอย่างเดียวนะครับทุกคนไม่รู้แม่งมาทำหาอะไรนะครับแต่ผมทำกับเพื่อนสองคนนะสนามนี้แบกน้ำหนักได้ถึงร้อยโล up นะครับนี่เป็นมวยทะเลนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆมานะครับและลืมบอกนะครับทุกคนวันนี้ใครไม่มีเสื้อบ่าวอามตอกสดกูไม่ให้เข้างานเว้ยบอกแค่นั้นแหละนะครับถ้าใครอยากได้เสื้อนะครับต้องโดนตอกประตูหลังเว้ยถึงจะได้เข้างานอ่าเดี๋ยวรอดูนะครับว่าใครไม่มีเสื้อบอกเลยว่าโดนแน่นอนนะครับทุกคนมวยในวันนี้ทุกคนก็รอดูนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะและใครจะเป็นฝ่ายแพ้ Stop นี่นะครับคนมาคนแรก
อะไร ว่าไงครับบ่าว
อ้าว
ทำไมครับ
คุณไม่ใส่เสื้อบ่าวอามตอกสดมาเหรอ
เฮ้ย ผม
อ้าวลงรถมาครับคุณลงรถมาเลยเลขาด้วยครับคุณลงรถมาเลยลงรถมาแล้วเข้าบ้านเลยครับเดี๋ยวเช็คเช็คเดี๋ยวเช็คเดี๋ยวเช็คเดี๋ยวเช็คคันนู้นก่อนคุณเข้าไปจอดตรงนู้นเลยครับเข้าจอดตรงนู้นเลยครับแล้วคุณอย่าเพิ่งเข้าบ้านนะรอตรงนี้นะโอเคเราดูไอ้นี่ก่อนไอ้นี่นะไอ้นี่ดูไอ้นี่คนนึงเอาเฮ้ย
ครับผม
ไม่ใส่เสื้อบ่าวอามมาวะ
เสื้อบ่าวอามอยู่นี่อยู่นี่
ไม่วันนี้เขาบอกว่าใครไม่ใส่เสื้อบ่าวอามมามีกติกาไงเนี่ยนะตอนนี้คือเริ่มแล้วมันเริ่มตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้ว
เอาเริ่มแล้วเหรอ
นี่เขาใส่เสื้อบ่าวอามแล้วไง
น่ะเจ๊เปรี้ยวไม่ใส่
อันนี้มันเพิ่งมา
เอาเพิ่งมาเหมือนกันนี่ไม่เปลี่ยนนี่อยู่นี่
อ่าไม่ไม่รู้แล้วครับคุณเข้าไปจอดเลยครับแล้วคุณต้องโดนทำโทษนะครับคุณลงมาจอดเลยคุณมาจอดเลยใครก็ตามที่มาก่อนแล้วไม่ใส่เสื้อบ่าวอามโดน
โดนอะไรวะ
ไม่บอก
และที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้มันคือศึกสองผัวเมียบ่าวอามกับเจ๊เปรี้ยว ใครจะเป็นเจ้าแห่งเฮ้ยเดี๋ยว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 ใครจะเป็นสองคนนี้ใครจะเป็นเจ้าแห่งมวยทะเลในครั้งนี้ไปดูกันเลยครับ และตอนนี้ทั้งสองคนได้อยู่บนสังเวียนเป็นที่เรียบร้อยผมจะให้บ่าวอามกับเจ๊เปรี้ยวแข่งกันยกเดียวจบเลยนะครับทั้งสองคนฟังเสียงนกหวีดดีๆเมื่อเสียงสัญญาณนกหวีดดังขึ้นเริ่มชกได้เลยสาม สอง หนึ่ง เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แพ้เจ๊เปรี้ยวได้ไง วะ
อีกยกหนึ่งเลยไหมอ่ะ
ขอแก้มือนะครับขอแก้มือ
ยกแรกนะครับทุกคนบ่าวอามได้ตกลงไปก่อนเจ๊เปรี้ยวไปที่เรียบร้อยแต่เจ๊เปรี้ยวบอกว่าขออีกหนึ่งยกนะครับให้บ่าวอามแก้ตัวและยกที่สองบ่าวอามได้ขึ้นไปแล้ว เอาดันอย่าโยกกันดิต่อยเลยต่อยเลย
ชิบหน้าชิบหน้า
โอ้ยเจ๊เปรี้ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นกรรมการก็ไม่ช่วยเลย
กรรมการไม่ช่วยเลยว่ะเฮ้ยยังไงยอมแพ้ยังยอมแพ้ยัง
ยอมเลยอยากแตกหน้าพอไปทีนึง
เฮ้ยเดี๋ยวมันเสมอกันไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เอาอีกชุบก็ได้อ่ะเจ๊เปรี้ยวอาจจะกลัวหน้ามาเหลกมา
เป่ายิง
ชุบยิงชุบ
เจ๊เปรี้ยวชนะเว้ย
ไปครับ
ไป อ่ะไปเรียกคนหนึ่งคนลงมา
เอาใครดี นัตตี้
เตียวใครดีเลือกดิเตียวใคร
นัตตี้เลือกเพื่อนมาอีกคู่นึง
เออ
ใครอยากต่อยกับผมครับ
ไม่ให้นอตตี้เลือกเลย
ในตัวนัตตี้ก็บอกอามแล้ว
เอาดิ
มาเดี๋ยวเจ๊เปรี้ยวจะเชียร์นัตตี้อยู่ข้างสนามเลย
และคู่ต่อไปนะครับผมบ่าวอามจะแข่งกับน็อตตี้คนขายปลาทู
ไอ้น็อตตี้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเลยครับขึ้นสังเวียนเลย
เฮ้ยน็อตตี้อย่าให้เสียนะเว้ย กรรมการไม่ช่วยเลยครับ
และคู่นี้จะแข่งกันสองยกนะครับทุกคนบ่าวอามกับน็อตตี้
เลยมาเร็วเร็ว
และยกแรกครับทุกคนบ่าวอามได้ร่วมก่อนน็อตตี้อีกแล้วนะครับและในยกที่สองนะครับทั้งคู่พร้อมยัง
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้ว
มา
อย่าไป
ชนะด้วย
ไป โอ้ยอะไรครับเนี่ยอ่าแล้วครับกรรมการใหญ่บอกว่าต้องตัดสินอีกหนึ่งรอบเท่านั้นนะครับตอนนี้
ยกสุดท้ายนะครับทุกคนคิดว่าผมหรือนอตตี้คอมเมนต์มานอตตี้ปลาทูเน่ากับเป่าอาร์มตอกสดนะครับผม
และในยกนี้เป็นยกสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนอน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  เฮ้ย เฮ้ย
และตอนนี้นะครับเป็นคู่ของประธานบริษัทตั้งวังเจ๊งกับนอตตี้ปลาทูบูดนะครับผมสาม สอง หนึ่ง
เฮ้ยมือเดียวด้วยเว้ย เฮ้ย ประธานประธาน อึนว่ะ
อึดว่า อึดว่า มาได้เกิน เอาเอาชนะเฉย
เฮ้ยชนะได้ไงครับ
มันมีฝีพายผักเลยครับ
ใช่เหรอ
ครับ
ไม่ใช่นะไม่มีนะเมื่อกี้พี่อยู่ตรงนี้นะน็อตไฟนี้นะครับก็จะเป็นการปิดตาต่อยนะครับทุกคนมาดูกันสิครับว่าความแม่นของใครน่าจะคมกว่ากันนะครับที่ว่าหมัดใครคมก็คอมเมนต์มา
เฮ้ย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 เอา เอา เอา
ผู้ชนะเป็นประธานนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
มามามาใกล้ๆหมัดนี่
มาโอเคนะครับคู่นี้จะเป็นคู่พิเศษอีกหนึ่งคู่นะครับระหว่างลุงลิงสิทธิ์หวังเจง ปะทะโนบิคิมเด็กวัดครับ
เอาละครับจังหวะนี้ประธานว่าไงโนบิคิมล่วงไปล่วงไหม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 ครับลูกนี้ล่วงไหมยังไม่ล่วงครับยังอยู่ ว่ายังไง ว่ายังไง ว่ายังไงจะล่วงไม่ล่วงว่ายังไงไงไง ยกที่หนึ่งครับผม ประธานชนะไปนะครับยกแรก
เดี๋ยวเรามาต่อกันยกที่สองนะครับ อ่าจังหวะนี้ครับประธาน ว่ายังไงครับลูกนี้ ว่าไงว่าไง
หมดแล้วคิมสู้ๆ
ว่าไง ว่าไงหัวซ้ายหัวซ้ายหัวซ้ายว่ายังไงว่ายังไง ว่ายังไงว่ายังไง หัวหรือซ้ายหัวหรือซ้ายหัวหรือซ้าย เอาแล้วไปว่าไงว่าไง
เสมอกันนะผมเสมอกัน พอ เหนื่อยและคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ท้าชิง โฟ อาร์ ซี เอ็น นะครับผมจะมาท้าชิงสาม สอง หนึ่ง เอาละครับเอาเลยเอา เอา เอา เอา
อะไรเนี่ย
ยกที่สองครับ เอาเอาดิ เอาดิโอ้โห หลังที่สองนะบีคิมเป็นคนชนะนะครับทุกคน
แมนมาแล้วนะ
ที่เสมอกันหนึ่งเท่าแล้วนะครับทุกคนรอบตัดสินครับเฮ้ย และเราสุดท้ายนะครับใครชนะคือชนะได้แชมป์ไปเลย
เกมสู้ๆไปเลยเอาเลย เอาเลยจะลงแล้ว
โอ อาร์ ซี เอ็น ล่วงก่อนผมกรรมการตาเหี่ยวผมรู้และผู้ชนะนะครับ โนบิคิ
และตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับคู่เด็ดในวันนี้นะครับบ่าวอาร์มเอ็กกับประธานก้างนะครับผมอ้าวไม่ใช่ครับประธานบริษัทตั้งหวังเจ๊งนะครับผมอ้าวนวมคุณไปไหนครับ
กำลังมานี่มีกาดเอามาให้อยู่เฮ้ย
โอ
เอานวมคู่ใจของพี่มาดิ
้
เอาสีแดงครับท่าน
เอาสีแดง
เอาเลยครับสีแดงแรงฤทธิ์
โอ้ย
บอกเลยว่าเดือดแน่
เอางี้ให้ เอฟ ซี โหวตคิดว่าใครคอมเมนต์มาระหว่างบ่าวอาร์มตอกสดสิทธิ์เจเปี้ยวนอต
<laughs> และผมลุงลิงสิทธิ์ตั้งหวังเจ๊ง
เดี๋ยววันนี้ก็ได้รู้ว่าใครจะชนะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยมาดูประธาน มือเดียวด้วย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 
บ่าวอาร์มจะแพ้ไหมหรือประธานยังไงครับ
เอ้ย
ฮุกซ้าย
ได้เลย
ขวาก่อน
เอ้ยบ่าวอามล่วงไปแล้วครับ
โอเคครับทุกคนคู่นี้ก็เป็นยกที่สองแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วกดไลค์แล้วไปชมกัน
เฮ้ย
เอาละครับว่ายังไงจังหวะนี้บ้าล็อกประธานว่ายังไงครับประธานล็อกซ้ายล็อกขวาบ่าวอาว่ายังไงโอ้โห
ล่วงแล้ว
เสมอครับ ยกสุดท้ายยกที่สามใครชนะคือแชมป์เริ่ม
เฮ้ยเฮ้ย
เอาว่ายังไงครับจังหวะนี้ประธานหรือบ่าวอามประธานหรือบ่าวอามครับประธานหรือบ่าวอาม
ประธาน
ประธานหรือบ่าวอาม ว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงจังหวะนี้ว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไง
โอ้ชนะเว้ย
เป็นบ่าวอามนะครับเป็นฝ่ายชนะ
เป็นสุดในย่านนี้นะครับมีใครจะเอาผมอีกไหม
พี่กับผมมาล่ะ
มาดิ
พี่กับผมดีกว่ามา
มาดิ
เอออยากเจอว่ะ
มาดิ
เออ
คู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ท้าชิงนะครับระหว่างโนบีคิมเด็กวัด วี เอส ต่อตอกสดนะครับ
โอ้ แม่งใส่เกงมวยมาที่ว่าเท่เจอบ็อกเซอร์ลายเสือดาวเข้าไป
ถ้าพร้อมแล้ว บ่าวอามชนะนะครับยกที่หนึ่งโอ้พร้อมนะครับยกที่สอง
เฮ้ยเฮ้ย
ออกวางเลยวางเลย
ตายเลยเฮ้ย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่นึกว่าไม่รอด
ยกสุดท้ายนะครับพร้อมแล้ว
มึนเลย
เป็นบ่าวอามนะครับชนะครับไฟนี้
เอ่อสวัสดีครับน้องน้องมินซอมินนะครับผมตอนนี้กับน้องน้ำเพชรนะครับผมคุณรู้หรือเปล่าว่าวันนี้ใครไม่ใส่เสื้อตอกสดมาจะเจออะไรคุณเห็นอะไรไหมเนี่ยเขาเสื้อตอกสดกันหมดเลย
ไม่มีเขาไม่มีไม่มีค่ะ
อ่ะในเมื่อคุณไม่ได้ใส่เสื้อตอกสดมาหมดแก้ว ไป
เริ่มเลยค่ะเริ่มเลย
มาเลยครับผมมาเลยครับนี่คือบทลงโทษสำหรับคนที่ไม่ใส่เสื้อตอกสดมานะครับผมอ่ะเชิญนั่งโต๊ะเลยครับเชิญนั่งโต๊ะนี้เลยครับนั่งโต๊ะนี้เลยนั่งโต๊ะนี้เลย ก็จบไปเท่านี้กับการวันเกิดนะครับผมก็ฉากเซอร์ไพรส์ฉากของขวัญครับก็ไปดูคลิปเต็มที่ช่องหวังเจ๊งช่องรั่วแล้วก็ช่อง
ปลาทูสามเข่ง
ปลาทูบูดนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาร่วมงานวันเกิดในวันนี้นะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้ารอดูนะครับว่าพวกเราไปทำอะไรกันต่อแล้วเจอกัน